สวัสดีครับพบกับพวกเราช่องแสนคูณตัวแสบนะครับ วันนี้น้องแสนคูณได้อะไรกิน ได้มันแก้วกินนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องสร้างบ้านให้น้องแสนคูณนะครับ เพราะว่าวันนั้นน้องแสนคูณตากฝน วันนั้นฝน วันนั้นฝนตกแรงนะครับ แล้วทีนี้มีพี่ เอฟ ซี หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะเปิดทำบ้านให้น้องแสนคูณสุดหล่อสักที แล้วทีนี้เราก็มาดูพื้นที่กันแล้วนะครับ เพราะว่าโรงนี้เวลาฝนตก ถ้ามีลมแรงก็เราก็อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่ก็หลายปีมาแล้ว เมื่อก่อนก็ทันใจอยู่นะครับ แล้วทีนี้น้องน้องไอ้คำคูณก็จะมาอยู่กับพี่แสนคูณด้วยนะครับ เราก็เลยจะทำบ้านให้น้องแสนคูณนะครับ ว่าเราจะเปิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้เท่าของตอนแรกตอนแรกเราว่าจะเอาประมาณเท่าของน้องดาวนะครับ แต่ว่าของน้องดาวนี่ใหญ่เกินไปครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่พอนะครับ ก็เลยลดเหลือลงมาแค่เหมือนของน้องน้องอุ้มบุญนะครับ ก็งบประมาณในการทำก็เท่าของน้องอุ้มบุญก็อยู่ประมาณที่หนึ่งแสนห้าหมื่น subscribe นะครับ ใช่ใช่พูดหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเราก็จะเปิดเปิดรับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้จะหน้าฝนแล้วเนาะ ก็หว่านข้าวหว่านอะไรแล้วนะครับ ก็ใกล้จะหน้าหน้าฝนแล้วก็เผื่อได้เร็วหรือได้ช้าก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม ถ้าได้เยอะก็จะใหญ่อยู่นะครับ จะจะยาวอยู่ครับฝากฝากฝากด้วยนะครับ ถ้าไอช่องไหนอยากจะช่วยน้องแสนคูณก็ช่วยได้เลยนะครับผม ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือ
ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ
อ่าช่วยโปรโมทให้น้องแสนคูณด้วยนะครับ ฝาก เอฟ ซี ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับผม อืมวัยรุ่นตาดำๆนะ <laughs> กินอย่างเดียวเลยครับ ผมผมเอาใส่มาเต็มตะกร้าเลย กินใกล้จะหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี ถามมาเยอะมากครับ เมื่อไหร่จะเปิดวันนี้ผมก็เลยเปิดวันนี้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลไว้ในคอมเมนต์ดีกว่าเนาะง่ายดีครับ ก็ถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรก็
แล้วก็โพสต์ชุมชน
ส่วนส่วนแบบ เป็นข้อมูลอะไรผมก็จะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย อีกไม่ประมาณเดือนแปดเนาะเดือนแปดน้องคำคูณก็จะหย่านม จะมาอยู่กับพี่แสนคูณสุดหล่อแล้วนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะเป็นสุดหล่อทั้งสองเชือกเลยนะครับ แต่ว่าน้องคำคูณนี่จะตัวเล็กประมาณประมาณนี้เนาะ
อืม
เฮ้ยใช่ไหมวะประมาณนี้ไป ใหญ่ไปไหม
ใช่เหรอ
ไม่เลยตัวเล็กนะ ปีปีเจ็ดเดือนเอง
ดูในกล้องเหมือนตัวเล็ก
ครับแต่เขาจะได้อยู่ด้วยกัน
เท่าน้ำฝนไหม
ใหญ่กว่าน้ำฝนอยู่นิดนึง
อืม
เดี๋ยวเขาอยู่ด้วยกันเขาก็รอนะครับผม
น้องหล่อกว่าอีกนะ
เอฟ ซี ถามมาเยอะมากเลยครับอดใจไม่ไหวครับ ก็เลยเปิดให้พี่ เอฟ ซี ได้ช่วยกันนะครับผมแต่ก็เห็นใจอยู่นะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีโควิดด้วย
โควิดด้วย
แต่เราก็เปิดไปเรื่อยๆครับผม เป็นเป็นโรงช้างเสาหกต้นนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็ถ้าคุณลุงคุณป้าคุณพี่ เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะ จองเสาก็ติดต่อมาได้นะครับผม เพราะว่าเราจะได้ล็อกล็อกไว้ นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวดูน้องแสนคูณกินไปต่อ จวดเลยนะครับผม วัยรุ่น เช็ดตาหวานๆนี่ดูเขาทำหน้าตาสงสารมากเลยผมเปียกฝนแล้วครับอยากได้บ้านใหม่ <laughs> ควานช้างช่องไหนอยากจะช่วยน้องแสนคูณก็มาได้เลยนะครับผม
ช่วยโปรโมท
อ่าช่วยโปรโมทช่องโอ้ยช่วยโปรโมทบ้านน้องแสนคูณด้วยนะครับ เอากล้องมาทางนู้น
เนี่ย
อันนี้เขาได้อะไรกินครับแบน เขาได้อะไรกิน
เออ
ดูพี่กำไรเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วนะ
เป็น
วัยรุ่นกินนานมากเลยนะครับ
หมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วนะครับผม
สวยจังเลยนะ โอ๊ย
ครับ
หล่อจังเลยนะ
หล่อจังเลยครับอย่าว่าสวยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลูกชายน้อยใจนะครับ
ไม่ ดูดูเพลินๆเหมือน เหมือนได้ลูกสาวอ่ะ
เดี๋ยว พาแล้ว เช็คล้อก่อน
เดี๋ยวเราไปเช็คดอกยางให้
ลูกค้าสูง
น้องแสนคูณนะคะ
เช็คดอกยางน่วง ลูกค้าสูงแล้ว เช็คดอกยางก่อนนะครับ
ชอบมากวนเวลาลูกกิน
อืม วันนี้ก็จะหลุดแล้วนะครับมีใครจองหรือเปล่า <laughs> ยกขาหน้าด้วย ขาหน้าไหน
ไม่พ่อจะไปกวนลูกทำไมลูกกินนมกินอันนี้อยู่
เช็คล้อเช็คล้อ ขาข้างนู้นด้วยลูก
เนี่ย แม่เดินวนไปวนมาทำไม
พอแล้วจ้ะ
เอา
ดูไปเลยครับ ไปดูไอ้รุ่นคูณ
อุ๊
ต้น แหมเงียบจังเลยนะแสนคูณครับหน่อยลูกครับหน่อยแล้ว ครับหน่อย แล้วเราเปิดเพลงให้แสนคูณเต้นหรือเปล่าครับ เอาไหมจะจะโบกไหม
จะบุกจะบุกเต้นเต้นทำทุน
อ่า เต้นทำทุนหน่อยครับ
สร้างทุนโครงการ
เออเดี๋ยวพี่ เอฟ ซี จะช่วยทำบ้านนะครับ
<laughs> เต้นสวยๆนะลูกนะ
โครงการทำบ้านน้องแสนคูณนะครับผม เต้นโชว์ก่อนไหมลูก <laughs>
จัดเลยครับพ่อจัดเลย
อ่ะจัดเลยไหม
จัดเลย
ไม่รู้จะมีเพลงหรือเปล่า
เต้น สวยๆงัดดีๆโจ๊ะดีๆนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปหน้าดีกว่าครับคลิปนี้ติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมันจะอันนี้กันนะครับ ต้องเราต้องแบ่งอันนี้คลิปนี้ก็เป็น
อืม
คลิป เปิดสร้างบ้านให้น้องแสนคูณนะครับคลิปหน้าเราจะให้แสนคูณจัดสักหนึ่งสเต็ปนะครับ <laughs> ไม่ได้เต้นนานแล้วไม่รู้จะลืมหรือเปล่านะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ หมดแล้ว กินเสร็จแล้วยกตูดโชว์ด้วยนะ คนอยากได้บ้านไหมนะ
หน้าตาสมคุณบ่อยากได้บ้านเลยเนาะ
อืม เวลานี้เขาไม่อยากได้หรอกครับเวลาฝนตกเขาหนาว
นั่น ใช่
พี่ เอฟ ซี เห็นผมตอนนั้นได้ไหมครับที่จะที่เอาแสนคูณมาไว้ปุ๊บ ฝนตกนะครับเวลาผมเดินออกไปปุ๊บน้องแสนคูณเขาวิ่งเลยนะครับเขาไม่มีเพื่อนอยู่
อืม
แล้วเขาหนาวด้วย
กลัว
ครับถ้าถ้าฝนตก
เพราะเคยเจอเคยเจอ
ถ้าฝนตกแป๊บหนึ่งถ้าฝนตกแป๊บเดียว
พายุตรงนั้น
เขาเล่นได้ครับอยู่ได้แต่ว่าถ้าตกระยะแบบนานๆ
อยู่ได้
ก็จะหนาวครับ ถ้าช้างอายุเท่านี้ก็อาจจะเป็นปอดบวมได้นะครับ
อ่ะ
ใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เข้าไปกับหมอครับพอรู้หมดเลย อันนี้วัยรุ่นเด็กดื้อมาแล้วนะครับผม
อันนี้ เอฟ ซี ตัวน้อยมาแล้วค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะพี่ เอฟ ซี หน่อยลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ
เอาเก็บมาเร็ว เก็บมา
สวัสดีค่ะก่อนเร็วข้าวหอมเร็วๆ
เก็บตะกร้ามาเฮ้เฮ้เฮ้ถอยถอยเก็บมาเก็บแสนคูณเก็บ
ส สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
เก็บมวย เก็บมา
นางสวัสดีค่ะก่อน
เก็บมาเอาตะกร้ามาเก็บแล้วครับกินหมดแล้วเก็บบนสูง อืมเอาไปเก็บลูกเอาไปเก็บที่บ้านนะครับ เอาเอาเอาไปเก็บที่บ้านครับรถมาแล้วหนึ่ง อยู่นะ
ภาวนาภาวนาไว้นะ
อืม ในใจก็อยากให้ได้เร็วๆนะครับเพราะว่าใกล้จะถึงหน้าฝนแล้วเนาะ สวัสดีครับแม่ลูกเร็วจะไปแล้ว โชว์หน่อยได้ไหมขาหลังขาหลังหน่อย พร้อมบอกก่อนลูกขาหลังหน่อยลูกขาหลังสูง ขาหลังสูงเร็วเร็วเร็วอยากอ้าว มาเครื่องรวนนะครับสูง โอ
<laughs> ยกไม่หนั้กตูด
ยหนักตูดครับหนักตูดกินเยอะแล้วโอ้เล่นดินด้วย
เอ้ย เล่นที่ดิน
มานี่มาลูกมาขอบคุณครับหน่อยจะไปแล้วครับ ครับผม ครับ ครับ
อืม จะแก้ทำไมลูกพอแล้ว
ไปแล้วจะแก้ทำไมลูกพ่อแสนคุณมาไว้แล้วนะครับไปเอาเอาตะกร้าไปเก็บครับ เดี๋ยวพ่อจะปิดคลิปก่อนเอาตะกร้าไปเก็บ เอ๋ ข้าวหอมอย่าดื้อลูก ไปอันนี้เราก็จะจะกลับกันแล้วใช่ไหมครับ
เราจะมีบ้านน้อยให้น้องข้าวหอมอยู่ด้วยนะบ้านน้อย
บ้านน้อยไม่ทำครับคนดื้อ
ทำบ้านน้อยให้น้องข้าวหอมอยู่ด้วย
หนูจะ อืม
อยู่ครอบครัวแล้วครับสี่ครอบครัวกัน
มาครับ
สี่คน เราต้องไปอยู่กันสี่คนนะครับกลางมุ้งนอน
ยิ้มอ่ะยิ้มหน่อยเร็วจะได้บ้านใหม่แล้วยิ้ม
<laughs> ยิ้มหน่อย
ยิ้ม
ดูแลยิ้มหน่อยเร็วเร็ว
ยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆ
ยิ้มให้รอหน่อยอ้าปากหน่อย
คนสูงยิ้มเห็นฟันด้วยเห็นฟันด้วย
อ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อย
แต่คุณบอกว่าผมไม่ได้จัดฟัน <laughs> ผมไม่ได้จัดฟันไม่กล้ายิ้มเห็นฟันนะคนสูงยิ้มไหม
<laughs> คนไม่ได้จัดฟันใช่ไหม
ยิ้มหล่อๆหน่อยเออยิ้มอ้าปากเห็นลิ้นด้วย
เอะเอะ
อ้าปาก
เอะ
เออ
เอะ
ไปแล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ มาครับสวย ครับไปแล้วครับผม นะ